จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
สมชื่อว่าลาวพัฒนาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เที่ยวก่อนออก 69 เที่ยวนี้มาออก 68 แน่นอนแน่นอน พัฒนาอีหลี เอ้า ในจั่งใดก็แล้วแต่ เฮาก็สู้คือเก่า สู้คือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าตัวเลขแนวทางอันเฮ็ดเลขสามตัว โอ้ เทวดาประทาน เข้าสามตัวตรงๆ เสย แต่ว่าเอฟซีจักสิได้นำบ่เท่านั้นล่ะ แต่ว่าเอามึงตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมเปรียบเทียบไปนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เที่ยวก่อนเข้า 69 เที่ยวนี้ 68 บ่มี แต่ว่างวดนี้ต้องเอาคืน วันจันทร์ จันทร์ที่ 16 โอ้ คือสิม่วนเนาะพ่อ เทิงไทยเทิงลาว
มี 58 อยู่ แต่ว่าหน้า 68 มันบ่มี
เออ แม่นอยู่ 68 บ่มี ลาวพัฒนาพ่อพรหม วิ่งรูด
9 กับ 5
วันจันทร์ 9 กับ 5 นะคะ จับคู่
49 41 42 43
49 40 บ่พ่อ
41
49 41
42 43
42 43
49 41 42 43 ตัวแรก
จ้า เอาต่อไป
59 50 51 52
59 50 59 51 บ่
51
51 52 53
53 บ่มีแล้ว มี 52
59 51 52
ครับ 69 61
69 61
79 89
79 89 อีกตัวหนึ่งพ่อ
เลือกตัวละ
ได้ 8 9 10 11 ได้ 11 แล้ว
ตัวเลขอีกว่า 59 ก็ได้เนาะ
59 ได้แล้ว
80
80 เลขวิน
95230
95230 ผลสิเป็นจั่งใดไปชมด้วยกันมื้ออื่น โอ้ย เทิงไทยเทิงลาว ม่วนกุ๊บมื้ออื่น ขออภัย เอา ขออนุญาตทบทวนตัวเลข โอ้ บ่แม่น ตัวเน้นซะก่อนพ่อ
49 41
49 41
42 43
42 43
59 50
59 โอ้ มันขาด 50 บ่ได้แท้ หนูบ่มี 50
ของฉันแล้ว
เออ 59 50 พี่น้องเด้อ แต่ตัด 80 ออกบ่พ่อ เอา 50 ใส่บ่
เพิ่มไปโลดมันเที่ยวออก
เอาเพิ่มไปโลดเนาะ เอา 50 แต่ยัง
ตัดเจ็ดตัวออก
<laughs> เดี๋ยวสิตัดถืกตัวออกติ เอา 50 เอา ขออนุญาตทบทวนตัวเลข ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ตามปกติแล้วชุดตัดนี่สิมี 12 ชุด มื้อนี้มี 13 ชุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่มมาตัวหนึ่งคือ 80 เนาะ เพราะว่าบ่ต้องตัดออกค่ะ มันแม่น ถ้ามันแม่นก็โอเคไป ถ้าบ่แม่นก็บ่เป็นหยังนะคะ ตัวเดียวหนึ่ง ตัวเลขแนวทางวิ่งรูดที่ 9 กับ 5 ชุดจับคู่ 49 41 42 43 59 50 51 52 69 61 79 89 ตัวแถมคือ 80 เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางที่พ่อเน้นให้มี 49 40 41 42 43 59 แล้วก็ 50 นะคะ เลขวิน 95230 วิ่งตัววิ่งตัวรูดคือ 9 กับ 5 วันจันทร์ 9 กับ 5 มักเป็นเด้ เดี๋ยวผมเบิ่งสถิติมื้อวันจันทร์ก่อน วันจันทร์ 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 วันจันทร์นี่ 5 มา 45 53 89 09 85 งวดล่าสุดเมื่อกี้นี่ 55 กับ 09 9 กับ 5 บ่ป๋าจักงวดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ 9 กับ 5 บ่ป๋าจักงวดเด้อขอร้อง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนอย่าป๋า9 กับ 5 เพราะว่าที่ผ่านมาเป็นสถิติเป็นข้อมูล นี่ งวดวันที่ 5 จันทร์ที่ 5 นี่ออก 85 845 งวดวันที่ 12 มกราออก 6753 19 มกราออก 7789 26 มกราออก 0932 29 มกเอ้ย 2 กุมภาออก 7085 9 กุมภาออก 5509 บ่ป๋าตัวนี้จักอันเลยนี่ ผู้ใดมีทุนก็วิ่งรูดที่9 กับ 5 ไว้นะคะบ่เสียหลาย อ้าวอันนี้คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพรมนะคะพ่อแม่พี่น้องมักชอบก็แคปหน้าจอไปพิจารณาไปเทียบตัวเลขในใจที่มักก็แล้วกันนะคะ มักสำนักใดมาเทียบกันเมืองเลขชนกันมาส่วนมากชนกันละมานะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางไปพิจารณาไปคัดกรอง แล้วก็มีโชคกันนะคะ พอมีหยังเว้ากับ FC บ่
ครับเล่ามันก็คันเบิ้ลล่ะเข้ายากโลดคันบ่เบิ้ลก็พอลุ้นจังผมเคยได้ว่าอยู่บ่เซาก็เบิ้ลก็เบิ้ลดูดูเล่าก็ได้เบิ้ลเอาเบิ้ลเอาอันนั้นก็มา2255ไปบ้านนี้ก็มาเข้า6 6 6 6ไปเลยเอาโลดโอ้ว่าซั่นดอก
หกหลายคักเนาะ
หลายคักคันเป็นจั่งซี้มันก็ถูกยากสุดละวะอาจารย์ใดก็ได้เข้าเข้าหลุดหลุดอยู่คือเก่านั่นน่ะวันนี้ก็จักสิเข้าบ่เข้าก็บ่รู้ดอกลาวก็ได้
เฮาบ่
ได้คือกันเฮ็ดไปจั่งซั้นเข้าก็เข้าหลุดก็หลุดเท่านั้นน่ะ
เออ เออเฮาบ่รู้จักนำมันเนาะพ่อเนาะ
จักดอกแนวโตมันสิออกตัวใดก็บ่รู้จักบ่มีผู้รู้จักจักคนดอก
แม่นแม่นแม่น
เอาไปซุคนแหละถ้าไผสิเดาแม่นกว่ากันตอนน่ะ
อืม เออเดาตามสูตร
เอาตามสูตรคันมันบ่เบิ่นก็สิไคอยู่นั่นล่ะวะอาจสิเข้าอาจสิบ่เข้าจั่งซี้ล่ะผมก็บ่มั่นใจจักเที่ยดอกลาวก็ได้เข้าเข้าหลุดก็หลุดอยู่พอปานเก่านั่นน่ะพอมันก็หลุดเข้าหลุดเข้าอยู่คือเก่านั่นน่ะไปซื้อก็ระวังเอาซื้อเล็กซื้อน้อยเป็นจั่งซั้นล่ะลดทาละบาทสองบาทไปพอได้ฟังได้ลุ้น
พอได้ลุ้นพอได้ฟังติพ่อ
หาบ่ ผมเคยแนะนำจั่งซี้อยู่บ่เซาอยู่ดอก ระวังเอาละ อันนั้นที่บ่เอาคนปั๊บมาโลดที่ร้านเนี่ย บัดเอาคนไปเอาหลอดเส้นนี้บัดนี้เล่าบ่ได้
เออ
มันเป็นสั่นตอนนำอาจารย์ไหนกันนะเขาปั๊บปั๊บปั๊บไปบัดเฮาเสียวแล้วแท้บัดหลุดปั๊บไปซะจังซี่ ก็เลยเป็นเสียซะเสียมันเป็นซั่นล่ะ ครับคำแนะนำก็ส่ำนั้นล่ะ
จ้าพ่อเอาขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาเนาะเอาสู่ต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวชุดเต็มมื้อแลงได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ